星が曇っていたらそっと笑いかけてくれない。
ก็สวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนตามตัวอย่างเลยนะ อย่างแรกให้เรากดลิงก์เพลงครับอยู่ใต้คลิปนะครับ พอกดมาแล้วมันก็จะมีเพลงแล้วก็ mark แดงๆไว้ให้นะ ผมได้เพิ่มเพลงกับมาร์คเพลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วเผื่อใครยังไม่รู้นะครับ ก็ใน TikTok ผมที่ผมทำอนิเมะเร็วไปช้าแบบ smooth smooth อ่ะ ผมได้ทำคลิปสอนไปแล้วนะครับ ก็คือไปดูในช่องได้เลย ก็เพิ่งวันที่แล้วเองก็กดไปดูเลยเป็นรูป Zero Two อ่ะนั่นแหละประมาณนั้นนะครับ กดไปดูได้นะครับ ผมสอนไปแล้วนะ เป็นเทคนิคลับเลยนั่นน่ะก็ไม่เป็นไรเพื่อคนดูสอนได้เสมอครับ แต่นั้นก็คลิปนี้มีอยู่4รูปนะครับ โอเค4รูปนะ ก็ให้เรามาเริ่มทำกันเลย ก็ให้เรามา mark นี้เลยครับนี่6 6 4 1 กดบวกครับ เพิ่มรูปของเราเลยเดี๋ยวรูปอันนี้ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ไปโหลดมานะครับ ใครอยากได้แบบอื่นก็ไปหาเอามานะเฮ้ยก็ไปหาเอามานะครับผมจะเอาถ้าเอาแบบนี้ก็ใต้คลิปเลยโหลดมาเลยนะครับเพิ่มกดบวกเพิ่มรูปของเราเลยนี่มีคาสะพอเพิ่มมาแล้วก็ให้เรา916กดที่รูปกดยืดมาปรับรูปต่อไปเลย อันนี้พอเพิ่มมาแล้วก็ให้เรายืดมาครับ นี่ 1200 ยืดมา ปรับรูปต่อไปเลย พอเพิ่มมาแล้วก็อันนี้ยืดมานี่เลยนะ นี่ 1443 ยืดมาปรับรูปต่อไปเลยสุดท้ายแล้วอันเนี้ยนี่ก็ยืดมาหลังสุดเลย ไม่หลังสุดเลยนี่17 22ปึ๊บก็จะมีสีรูปอย่างนี้นะครับโอเคจากนั้นก็กลับมารูปแรกเลยก็คือรูปนี้นะ มา mark ที่2ครับกดที่รูปครับมาหน้านี้แล้วก็ให้เรามาที่หมุนครับหมุนเนี่ยแล้วก็ mark หนึ่งทีปรับ mark นี้ไม่ต้องปรับครับกดถัดไปครับปึ๊บอันนี้ให้เราปรับเป็น -7 ครับปรับเลย ปึ๊บนี่ -7 แล้วก็กดถัดไปต่อครับอันนี้ให้เราปรับเป็น7ครับ แล้วก็กดถัดไปต่อครับอันนี้ปรับเป็น -7 ครับ ปึ๊บแล้วพอมาหลังสุดให้เราปรับเป็น0เลย ปึ๊บแล้วก็เริ่ม mark หลังสุดเลยปรับมาที่กราฟครับกดตรงนี้ครับเลื่อนอย่างนี้ กดจุด3จุดครับกดคัดลอกมากดจุด3จุดทีนึงครับแล้วก็วางเลย ปึ๊บก็จะวางให้หมดเลยนะนี่ก็จะปุ้งซ้ายขวาอย่างนี้นะ โอเคแล้วรูปนี้มีแค่นี้ครับแล้วก็มารูปต่อไปเลยคือรูปที่2นะนี่ มา mark ที่2เหมือนกันกดที่รูปครับมาด้านนี้ กดที่รูปมาด้านนี้แล้วก็มาที่ซูมครับ แล้วก็ให้เรา mark ตรงนี้ไว้954เนี่ย แล้วก็เลื่อนมาด้านหน้าครับ ด้านหน้าให้เรา mark ไว้หนึ่งทีเลื่อน mark หน้าสุดเลย ปรับแล้วก็กลับมา mark ที่2ครับ นี่954ซูมมาเลยครับทัก 1,300 นี่ 1,300นะ มากึ่งกลางแล้วนะครับ มาที่กราฟครับ ใช้เดิมเลยเนี่ย ค่อยซูมมาตอนเปลี่ยนฟึบเห็นไหม ปึ๊บแล้วก็มา mark ที่2เหมือนเดิม ย้อนกลับครับ มาที่หมุนครับ ให้เรา mark หนึ่งที ปรับ mark นี้ไม่ต้องปรับนะ กดถัดไปครับปึ๊บ อันนี้ให้เราปรับเป็น7นะครับ ปรับเลย แล้วก็กดถัดไปต่อครับ อันนี้ให้เราปรับเป็น-7ครับ ปรับเลย ใครมาสตาร์ทรถตอนนี้เนี่ย <laughs> ตอนไม่ทำคลิปไม่สตาร์ทนะโอ้ไปสักทีงั้นก็ต่อเลยครับ กดถัดไปเลย อันนี้ปรับเป็น7เลยครับ แล้วก็หลังสุดเหมือนเดิมครับ ปรับเป็น0เลย แล้วก็เริ่ม mark หลังสุดเลย ปรับมาที่กราฟครับใช้เดิมเลยจุดจุด แล้วก็วางทุก keyframe ปรับก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็จะซูมเข้ามาอย่างนี้ อย่างนี้ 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 แล้วก็ให้เราย้อนกลับครับ กลับมา mark ที่2ครับ 954เนี่ยมาที่อันแรกครับ แล้วก็ให้เรา mark ไว้ mark นี้ไม่ต้องปรับนะ กดถัดไปครับปึ๊บ อันนี้ให้เราเลื่อนทางซ้ายเลย เลื่อนมาเลยครับ เลื่อนตรงมาเลยนะ ก็จะเอาเยอะขนาดไหนก็ปรับเลย หรือปรับตามผมก็ได้ ผมเอาประมาณนี้แล้วกัน โอเค แล้วก็เอาอีกก็ได้ ประมาณนี้ กดถัดไปต่อครับ เลื่อนขวาเลยเลื่อนมาทางขวา ถัดไปต่อเลย เลื่อนมาทางซ้ายครับ กลับจุดเดิมนะ ปึ๊บ แล้วก็หลังสุดปรับกลับตรงกลางเลย ตรงกลางเนี่ย โอเค แล้วก็เริ่ม mark หลังสุดเลย มาที่กราฟครับ จุดจุด แล้วก็วาง ปรับ ก็ได้อย่างนี้นะนี่ เห็นไหม ฟึบ ปึ๊บ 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 อ้าว ต่อเลย อย่างนี้นะ โอเค จากนั้นก็รูปนี้มีแค่นี้ครับ แล้วก็มารูปที่3 รูป3มีอะไรไหม รูปที่3น่าจะไม่มีอะไรละ น่าจะใส่แค่ตา รูปที่3นี่นะ มา mark นี่เลย 1200 กดบวกครับ เพิ่มวงกลมเข้ามา พอเพิ่มมาแล้วก็มาหน้านี้ มาที่ซูม ขยายมันเท่าๆตาเลย ก็ปรับดูนะครับ ผมเอาประมาณ 70 แล้วกัน แล้วก็เลื่อนไปตรงตาเลยครับ ตาฝั่งไหนก็ได้นะ เป็นฝั่งขวาแล้วกันนะ ตรงนี้นะ เห็นไหม ทับตาไปเลย โอเค แล้วก็ยืดมาเลยให้มันเท่ากัน ปึ๊บ แล้วก็เลื่อนมาข้างล่าง ตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยนสี ผมเป็นตาสีแดงนะครับ ก็เปลี่ยนสีแดง ปรับ แล้วก็ย้อนกลับครับ แล้วก็มาที่เอฟเฟกต์ กดเพิ่มเอฟเฟกต์เลยครับ แล้วก็มาที่ blur แล้วก็ใส่ blur แบบซูมนี่นะ กดเลย เพิ่มเลย ปรับ พอเพิ่มมาแล้วก็มาที่อันแรกครับ ปรับตัว x เป็น -141 ครับ -141 -141 เนี่ย แล้วก็มาที่ตัว y ครับ ปรับเป็น -60 ครับ แล้วก็มาที่ความแรง ให้เราปรับเป็น 0.31 ครับ นี่นะ 0.31 แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปเลย ให้เรามาที่สีและแสงครับ แล้วก็ใส่เปลี่ยนสี นี่นะ อันนี้นะ เปลี่ยนสีนะครับ กดเลย เพิ่มเลย พอเพิ่มมาแล้วก็ผมจะเลื่อนไปทางสีแดงนะครับ ใครสีอะไรก็เลื่อนไปทางนั้นเลย สีแดงก็สีแดง เลื่อนให้สุดเลยนะครับพอสุดแล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปเลย ให้เรามาที่สีและแสงครับแล้วก็ใส่แกมมาครับ กดเลยเพิ่มเลย แล้วก็ปรับอันแรกสุดเลยครับ2นะก็มีแสงเยอะอย่างนี้แล้วก็มาที่แกมมานี้นะให้เราปรับเป็น710ครับ 0.710 นี่ 0.710 มาที่ offset ครับปรับเป็น 0.19 ครับ นี่นะโอเคแล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปเลย ให้เราค้นหาครับพิมพ์คำว่ากระพริบตานะกอะนะไม่ใช่กรอนะครับกอะนี่ก็คือนี้ กดเลยเพิ่มเลย พอเพิ่มมาแล้วก็ปรับเป็น10พอครับ หรือเยอะกว่านี้ก็ได้ตามใจท่านผู้ชมเลย10พอแค่นี้นะผมตามาเล็กไปใช่ไหมก็เพิ่มมันใหญ่เลยก็ได้ อย่า bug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  เนี่ย ซูมมันใหญ่ยิ่งซูมใหญ่มันก็ยิ่งมีแสงเห็นไหม ไม่ต้องใหญ่มากก็ได้ครับ ประมาณ88แล้วกันนะ เลื่อนไว้ตรงตานี่ นี่ก็จะปรับแบบนี้นะ นี่โอเคใครอยากทำ2ตาก็ทำเลยกดตรงนี้กดทำซ้ำอย่างเงี้ย ปึ๊บแล้วก็เลื่อนกดที่ด้านบนแล้วก็เลื่อนมาทางเนี้ย ตาฝั่งนี้ ก็มี2อันเห็นไหม นี่ นะผมเอาแค่ตาเดียวนะปึ๊บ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 จากนั้นก็ให้เราเอามารวมกันเลยครับ กดที่วงกลมค้างกดที่รูปที่3ค้างครับแล้วก็มารวมกันตรงนี้นะ ปึ๊บก็เป็นกลุ่ม1นะกลุ่ม1นะครับโอเคสีส้มนะจากนั้นกดที่กลุ่ม1ครับมาที่เอฟเฟกต์ครับให้เรากดเพิ่มเอฟเฟกต์เลยครับแล้วก็ใส่มาที่การบิดเบี้ยวแล้วก็ใส่ท้ายครับ เนี่ยกดเลยเพิ่มเลย แล้วก็เปิดกระจกเงาครับปึ๊บแค่นี้พอแล้วก็ให้เรามาวินี้ครับ12 31ใช่ปะ12 21ขอแป๊บ12 21นี่นะมาที่อันแรกครับขอบตัดเนี่ย mark ไว้ แล้วก็มาด้านหลังครับแล้วก็ปรับเป็น 1,200 ครับ 1.200 แล้วก็ไม่ต้องเลื่อน mark หลังสุดนะหลังสุดคือ 100.1 เลื่อนมาประมาณ 99.5 แล้วปล่อยครับปรับมากึ่งกลางก่อนนะมากึ่งกลางมาที่กราฟกดตรงนี้ครับเลื่อนอย่างนี้ ก็จะเลื่อนเข้ามาอย่างนี้ ปึ๊บค่อยๆเลื่อนเข้ามาอย่างนี้นะ ปึ๊บโอเคแล้วก็ย้อนกลับครับแล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปเลย ให้เรามาที่ย้ายแปลงแล้วก็ใส่แกว่งครับเนี่ยกดเลยเพิ่มเลย มันอันแรกความถี่เป็น2อยู่แล้วไม่ต้องปรับนะครับมาที่มุม1ครับปรับเป็น -1 ครับ -1.0 แล้วก็มาที่มุม2ครับปรับเป็น 1.0 ครับ นี่โอเคแค่นี้ครับแล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปเลย แล้วก็มาที่ย้ายแปลงเหมือนเดิมครับแล้วก็ใส่สั่นครับ กดเลยเพิ่มเลยเอาไม่ใช่ plus size ดิอันนี้นะกดเลยครับเพิ่มเลย พอเพิ่มมาแล้วก็มาที่มุมครับปรับเป็น 85.3 ครับ 85.3 แล้วก็มาที่ความถี่ครับปรับ 0.13 ครับ แล้วก็มาที่ขนาดครับ ปรับเป็น0เลยนะ ปรับแค่นี้พอแล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปเลย มาที่ย้ายแป้งเหมือนเดิม แล้วก็ใส่การกระจายแบบสุ่มครับเนี่ย กดเลยเพิ่มเลย แล้วก็มาที่อันแรกครับ ขนาดนี้นะ ให้เราปรับเป็น0ก่อนครับ แล้วก็มา mark นี่13 21เนี่ยให้เรา mark ไว้ แล้วก็มาที่กระจายครับ ปรับเป็น0เลย แล้วก็ mark ไว้เหมือนกัน แล้วก็มาด้านหน้าเลยครับ อยู่ตอนนี้อยู่ที่กระจายนะ ให้เราปรับเป็น 200% ครับ 200% สุดเลยนั่นแหละ แล้วก็เลื่อน mark หน้าสุดไม่หน้าสุดเดหน้าสุดคือ 01 เลื่อนมาประมาณครับ เหมือนเดิมเลย 07 แล้วปล่อยครับ ปึ๊บ แล้วก็มาที่ขนาดครับ ปรับเป็น 650 ครับ เนี่ย แล้วก็ไม่เหมือนเดิมครับ เลื่อนมาว่า 07 ครับ ปรับมากึ่งกลางมาที่กราฟครับ กดตรงนี้ครับ เลื่อนขึ้นสุดเลย เลื่อนนี้มาสุดเหมือนกัน กราฟอย่างนี้นะ สุดอย่างนี้เลย แล้วก็ย้อนกลับครับ มาที่กระจายเหมือนกันครับ มาที่กราฟครับ เหมือนเดิมเลยนี่ สุด สุด ก็จะ ปุ้งตัดอย่างนี้นะ ปุ้งนี่ โอเค แล้วก็ไปต่อไปเลย ให้เรามาที่ blur ครับ แล้วก็ใส่ blur เคลื่อนไหวครับ กดเลย เพิ่มเลย นี่ไม่ต้องปรับเลยมันครับ แล้วก็ไปต่อไปครับ ใส่แกมมาเดิมเลยครับ กดเลย มันเป็นศูนย์อยู่แล้วใช่ไหมก็มาด้านหลังครับ mark หนึ่งที ไม่ต้องเลื่อนมาหลังสุดครับ เหมือนเดิม เลื่อน mark ไว้ 98 ก็ได้แล้วปล่อย แล้วก็มาด้านหน้าครับ แล้วก็ปรับเป็น ผมจะปรับเป็น 110 พอนะ 1.10 แล้วก็เลื่อน mark หน้าสุดเลย มาที่กราฟครับ กดตรงนี้ครับ เลื่อนอย่างนี้ เลื่อนนี้ขึ้นมาด้วย ประมาณนี้ โอเค ก็จะ ปุ้งอย่างนี้ อย่างนี้นะ นี่ โอเค แล้วก็มีอยู่แค่นี้ครับ เดี๋ยวค่อยมาทำตอนมันลายๆนะ ก็ให้เรามารูปหลังสุดก่อนเลยหลังสุดนี่ น่าจะหมดแล้วก็เหลือแค่ตัดให้คนตัดรูปให้หมดก่อนเลยครับ อย่าไปตัดอันนี้สีส้มนะ ตัดรูปที่1รูป2กับรูปที่4ตัดไปเลย ตัดตาม mark ไปเลยครับ ขอตัดไปตอนผมตัดหมดนะพอเราตัดหมดแล้วก็ให้เรากลับมารูปแรกนะครับนี่ แล้วก็มาท่อนที่2ครับ ก็คือท่อนที่1ท่อนที่2อย่างนี้นะ นับเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือมาท่อนที่2ก็คือ1 2 กดที่รูป จุด3จุดพลิกแนวนอน ปรับมาแค่นี้พอครับ ก็1 2แล้วก็มาท่อนที่4ครับ1 2 3 4กดที่รูปเหมือนเดิมเลยครับ จุด3จุดพลิกแนวนอน ทำแบบเดิมหมดเลยครับ ทุกรูปเลย ก็ทำอยู่แค่2กับ4นะ1 2 3 4แล้วก็มารูปต่อไปเลยคือรูปนี้ มา1 2กดที่รูปเหมือนเดิมเลยครับ แล้วก็3 4เหมือนเดิมเลย ปรับ ต่อไปก็อันนี้ไม่ต้องทำอะไรครับ ปล่อยไปก่อน มารูปด้านหลังเหมือนกันครับทำเหมือนกันเลย มาข้อที่2เนี่ยทำเหมือนกันเลย ปรับมาท่อนที่4ครับ3 4 ปรับอย่างนี้นะโอเคก็จะได้ปุ่งปรับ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 อย่างนี้โอเค จากนั้นก็ให้เรากลับมาที่สีส้มครับนี่นะสีส้มนี่นะมาทำให้มันละลายกันครับกดบวกครับเพิ่มสี่เหลี่ยมเข้ามาก่อนครับ พอเพิ่มมาแล้วก็มาที่สีครับเนี่ยแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีดำนะ แล้วก็เอามือกดเนี่ยขยายมันเต็มจอเลย ปึ๊บพอเต็มแล้วก็ยืดมาเหมือนกันครับ14 4 3ปึ๊บแล้วก็มาที่เอฟเฟกต์ครับเพิ่มเอฟเฟกต์ครับให้เราใส่กระพริบตาเดิมเลยเนี่ย กดเลยครับแล้วก็ปรับสุดเลย16แล้วก็เลื่อนมาไว้ตัวเดียวกันเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสีส้มเนี่ยข้างบนเนี่ยก็จะอย่างนี้ปึ๊บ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 อย่างนี้นะโอเคแล้วก็ มาเหมือนเดิมครับ1200กดบวกครับให้เราเพิ่มอันนี้นะ อันเนี้ยมันเป็นท่อนอย่างเงี้ยกดอันนี้นะกดเพิ่มเลยครับ ปึ๊บก็เป็นอย่างนี้มานะครับแล้วก็มาหน้านี้ครับแล้วก็มาที่เริ่มต้นครับอันแรกเลยแล้วก็มาที่ตัว y ครับ ปรับเป็นลบ250ครับ นี่ก็จะตั้งอยู่อย่างนี้นะไอ้จะตรงไม่ตั้งกันแล้ว แล้วก็มาที่สิ้นสุดครับเนี่ยสิ้นสุดให้เราปรับตัว x ครับเป็น230ครับ แล้วก็มาที่ความกว้างครับปรับเป็น34ครับ แค่นี้พอครับโอเคแล้วก็ยืดมาเหมือนกันเลย นี่ ปรับแล้วก็เลื่อนไว้ที่เดียวกันเลย เอาเลื่อนสิ ปึ๊บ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 ตรงข้างบนนี้นะ แล้วก็กดที่ไอ้ที่เราเพิ่งทำเมื่อกี้คือไอ้สี่เหลี่ยมเนี้ยกดเลยมาที่เอฟเฟกต์ครับเดี๋ยวเปลี่ยนสีเป็นสีขาวก่อนครับสีขาวนะ แล้วก็ย้อนกลับมาที่เอฟเฟกต์ครับแล้วก็กดเพิ่มเอฟเฟกต์เลยครับแล้วก็มาที่ทำซ้ำครับ แล้วก็ใส่ทำซ้ำกระจายครับอันที่2นะ กดเลยเพิ่มเลย นี่ให้เราปรับมาที่จำนวนครับปรับเป็น9ก่อนนะ9แล้วก็ mark หนึ่งทีเลื่อน mark หน้าสุดเลยแล้วก็เลื่อนมาด้านหลังครับ แล้วก็ปรับเป็น60ครับ แล้วก็เลื่อน mark หลังสุดเลย แล้วก็มาที่รัศมีครับปรับสุดเลยครับ 2,000 นะ2,000 นี่นะแล้วก็มาที่ วิวัฒนาการครับให้เราปรับเป็น5ครับ 5.00 เนี่ยแล้วก็ mark หนึ่งทีเลื่อน mark หน้าสุดเลย แล้วก็มาด้านหลังครับแล้วก็ปรับเป็น0เลย แล้วก็เริ่ม mark หลังสุดเลย ปรับแล้วก็มาที่กราฟครับกราฟอันนี้ก็จะทำยากเลยนะกดอันไหนกดอันนี้นะกดอันนี้แล้วก็เลื่อนนี้ลงมา แล้วก็นี่ขึ้นมา โอเคอย่างนี้นะไม่ยากหรอกมันก็แค่แบบกดตรงนี้ทีนึงเลื่อนลงมาอย่างนี้เลื่อนนี้ขึ้นมาอย่างนี้ โอเคเดี๋ยวผมขอระวังดูก่อนนะใช่ไหม ใช่โอเคนี่ก็อย่างนี้เลยโอเคนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปเลย แล้วก็ค้นหาครับพิมพ์คำว่าสระเอมอม้าปอป่า map กระจัดเนี่ย map การกระจัดนี่นะ อันนี้นะครับกดเลยเพิ่มเลย ปรับพอเพิ่มมาแล้วก็มาที่ offset ครับมาที่ตัว x นะมันก็สี่เหลี่ยมจะหายไปไม่ต้องตกใจนะครับปรับเป็น-5นะ มันก็มีมาแล้วสี่เหลี่ยมมาแล้วเห็นไหม-5พอ แล้วก็มาที่ตัว y ครับปรับเป็น95ครับ 95 RG กระจกเงาโอเคมีแค่นี้นะก็มีสี่เหลี่ยมมาแล้วเห็นไหมเนี่ย โอเคแล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปเลย ให้เราค้นหาครับพิมพ์คำว่าบล็อกครับบล เลข7ป่ะนี่บล็อกสัญญาณรบกวนนี่นะกดเลยเพิ่มเลย พอเพิ่มมาแล้วก็มาที่ขนาดครับปรับเป็น1พอครับ1ลดสุดแหละก็คือต่อไปความแรงครับปรับเป็น1เหมือนกัน 0.100 เนี่ย โอเคมาไม่ปรับเป็น 0.170 ครับ 0.170 โอเคแล้วก็กดเปิด monochrome อะไรเนี่ยกดเปิดไปเลย ปรับแล้วก็มีแค่นี้นะ นี่ ฟืบโอเคจากนั้นก็ มาทำอันนี้มากลับมารูปแรกกลับมารูปแรก รูปแรกนี้นะครับ กดที่รูปเลยมาที่เอฟเฟกครับกดเพิ่มเอฟเฟกเลยครับแล้วก็ใส่ท้ายมาที่การบิดเบี้ยวใส่ท้ายเลย ปึ๊บปึ๊บกดเปิดกระจกเงาด้วยแล้วก็ไปต่อไปเลย ใส่สั่นอันเดิมเลยมาที่ย้ายแปลงครับใส่สั่นครับเนี่ย กดเลยเพิ่มเลย แล้วก็มาที่มุมครับปรับเป็น90ครับเอ้ยพอแพ้ปรับเป็นลบ90ลบ90นะ นี่ลบ90แล้วก็มาที่ความถี่ครับปรับเป็น 0.30 ครับ 0.30 มาที่ขนาดครับปรับเป็น0เลยมาร์กหนึ่งที เริ่มมาร์กหลังสุดเลย แล้วก็ปรับเป็น110ครับ110แล้วก็เริ่มมาร์กหน้าสุดเลยปรับแค่นี้พอครับแล้วก็ไปต่อไปเลยให้เราใส่แกมมาอันเดิมเลยกดเลยครับแล้วก็มาที่อันแรกครับมาร์กหนึ่งทีเริ่มมาร์กหลังสุดเลย แล้วก็ปรับเป็น1พอครับ หรือเยอะกว่านี้ก็ได้ตามใจผู้ชมเลยแล้วก็เริ่มมาร์กหน้าสุดเลย ปรับแล้วก็มาที่กราฟครับใช้นี้ครับแค่นี้พอนะย้อนกลับครับเอฟเฟกต์ต่อไปเลย มาที่ใส่เบอร์เคลื่อนไหวเดิมเลยครับกดเลย ปรับแล้วก็ไม่ต้องปรับเลยมันครับแล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปเลย มาที่การบิดเบี้ยวแล้วก็ใส่บีบครับเนี่ยบีบเนี่ย กดเลยครับเพิ่มเลย แล้วก็มาวีนี้ก่อนครับ657นะให้เราปรับเป็น 0.0 เอ้ยขอแป๊บลบ 0.03 นะ เนี่ยลบ 0.03 มาร์กไว้หนึ่งที ปรับแล้วก็เลื่อนมาด้านหน้าเลยแล้วก็ปรับเป็น2พอครับ 0.02 แล้วก็เลื่อนมาร์กหน้าสุดครับมาด้านหลังครับปรับเหมือนกันเลย 0.02 ครับ เริ่มมาร์กหลังสุด มากึ่งกลางด้านหลังมาที่กราฟครับใช้อันนี้มากึ่งกลางด้านหน้าครับใช้อันนี้เหมือนเดิมเลยก็จะดึงอย่างนี้เห็นไหม ดึงโอเคแล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปเลยแล้วก็มาที่ภาวะและขอบครับแล้วก็ใส่นี่การสแกนเรืองแสงกดเลยเพิ่มเลย ถ้าปรับเป็น0ครับอันแรกเลยมาร์กหนึ่งทีเริ่มมาร์กหน้าสุดเลยแล้วก็ปรับสุดเลยครับ1นะแล้วก็เริ่มมาร์กหลังสุดเลย มาที่กราฟครับใช้นี้ครับก็จะ ฟืบอย่างนี้เห็นไหม ปึ๊บโอเคแล้วก็มาหน้านี้ครับกดจุดสามจุดครับกดเข้าลอกมาเลย แล้วก็วางทั้งหมดเลยครับวางให้หมดเดี๋ยวผมบอกก่อนวางหมดนะมาท่อนที่2วางไปก่อนครับ พอวางแล้วก็มาปิดรูปตาการสแกนเรืองแสงครับ แล้วก็จุดสามจุดคัดลอกใหม่ครับ แล้วก็วางทั้งหมดเลย โอเค สีส้มอย่าไปวางนะครับ สีส้มนี่อย่าวางนะ มาด้านหลังเลยเนี่ย วางเลยอันนี้เฮ้ย ขอไปครับท่านผู้ชมพอมาถึง สีส้มเสร็จแล้วก็เปลี่ยนรูปเป็นอันนี้ อันนี้ไม่ต้องวางนะครับ อันที่ยาวๆเนี่ย ข้ามมาเลย ข้ามมาวางที่2เลยครับ นะ ปรับพอเราวางมาแล้วก็จะได้อย่างนี้นะครับ ก็จะเด้งอย่างเงี้ย ปรับปึ๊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 บก็จบ แล้วก็มาอันนี้ครับ ตอนที่มันไม่มีอะไรเนี่ย ที่ผมบอกให้เว้นไว้เนี่ย กดที่รูปครับ มาที่เอฟเฟกต์กดเพิ่มเอฟเฟกต์เลยครับ แล้วก็ใส่ท้ายครับอันนี้ กดเลย แล้วก็กดเปิดจงเอาครับแค่นี้พอ แล้วก็มาที่ขอบตัดครับ ปรับเป็น 1.10 1010 อ่ะ โอเค แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปเลย ใส่สั่นอันเดิมเลยครับ กดเลย แล้วก็มาที่มุมครับ ให้เราปรับเป็น45เหมือนเดิม 45เหมือนเดิมไม่ต้องปรับมันครับ มาที่ความถี่ครับ ปรับเป็น 3.80 ครับ แล้วก็มาที่ขนาดครับ ปรับเป็น0เลย mark หนึ่งที ไม่ต้องเลื่อน mark หลังสุดนะครับ หลังสุดคือ 100.3 เลื่อนไปประมาณ 98.6 แล้วปล่อย ใช่ป่ะ 98.6 ปล่อย แล้วก็ปรับเป็น 399 ครับ แล้วก็เริ่ม mark หน้าสุดเลยนะ มาที่กราฟครับ กดตรงนี้ครับ เลื่อนเข้าสุดเลย เลื่อนนี้มาด้วยหน่อยนึงครับ ไม่หน่อยเราก็ประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้ครับ เราก็ย้อนกลับครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปเลย ให้เราเซตสั่นอันเดิมเลยครับ กดเลย แล้วก็มาที่มุมครับ ปรับเป็น 90 ครับ แล้วก็ความถี่เหมือนเดิมครับ 2 ไม่ต้องปรับมานะ มาที่ขนาดครับ ปรับเป็น0เลย mark หนึ่งที เลื่อน mark หลังสุดเลยครับ ปรับ แล้วก็ปรับเป็น 224 ครับ นี่นะ224 แล้วก็เริ่ม mark หน้าสุดเลย ปรับมาที่กราฟครับ กดตรงนี้ครับ เลื่อนขึ้นประมาณนี้ ประมาณนี้นะ เลื่อนนี้มาด้วยครับ ประมาณนี้ก็ได้ โอเค แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปเลย ให้เราใส่เบอร์เคลื่อนไหวครับ กดเลย แล้วก็กดปิดปรับขนาดครับ ตรงกลางเนี่ย แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับ ให้เรามาที่ย้ายแปรงครับ แล้วก็ใส่ยืดแกนครับ ยืดแกนอยู่ไหนนี่ยืดแกนเนี่ย กดเลย เพิ่มเลย แล้วก็มาที่อันแรกครับ mark หนึ่งที เลื่อน mark หลังสุดเลย แล้วก็ปรับเป็น 125 ครับ 1.25 แล้วก็เริ่ม mark หน้าสุดเลย แล้วก็มาที่กราฟครับ กดตรงนี้ครับ เลื่อนประมาณนี้ แค่นี้พอเอาขึ้นก็ได้ แล้วก็เลื่อนลงมา เลื่อนมานี้ก็กดลงอย่างนี้นะ อย่างนี้ โอเค แล้วก็ย้อนกลับครับ แล้วก็มาที่มุม mark หนึ่งที เริ่ม mark หน้าสุดเลย ปรับเป็น 209.5 ครับ เนี่ย 209.5 เริ่ม mark หลังสุดเลย มาที่กราฟครับ ใช้นี้ โอเค ก็จะได้อย่างนี้นะ ดึง เห็นไหมอย่างนี้ ปึ้ง โอเค แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปเลย ให้เราใส่แกมมาเดิมเลยครับ กดเลย แล้วก็มาที่อันแรกครับ mark หนึ่งที เริ่ม mark ไว้ 75 ครับ 75.8 นี่แล้วปล่อยครับ แล้วก็ปรับเป็น 1.25 หรือเยอะกว่านี้ก็ได้ครับ ตามใจผู้ชมเลย แล้วก็เริ่ม mark หน้าสุดเลย มาที่กราฟครับ กดตรงนี้ครับ เลื่อนขึ้นมาหน่อยนึง แค่นี้พอ โอเค ก็มีแค่นี้นะครับ ก็จะ ตึงอย่างนี้ แล้วก็ปาบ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 นะ โอเค จากนั้นก็มาที่เอฟเฟกต์นี้คัดลอกไว้นะ คัดลอกเอฟเฟกต์นี้ไว้ครับ พอคัดลอกแล้วก็มาทำอันนี้ต่อเลย เดี๋ยวเขาดูก่อนเหลือไหนมั่งทั้งหมดแล้วแหละ มาเหลือแค่ตอนใส่รูปมีมนะครับ ก็ให้เรามา mark นี้เลยครับ3 4กดบวกครับ เพิ่มรูปมีมเลย พอเพิ่มแล้วก็มาอันนี้ครับ มาที่ซูมครับให้เราซูม640ครับ640 64340ก็ได้นี่ แล้วก็มา mark ตรงกลางนี้นะ503 mark ไว้ แล้วก็มา mark นี้ไม่ mark ดิ638วิที่638นะย้อนกลับครับ กดยืดมา ปรับโอเค แล้วก็ให้เรามาด้านหน้าครับมาด้านหน้า มาด้านนี้ มาที่ซูมเหมือนเดิม ให้เราซูมออกไปครับ ก็คือให้เหลือแค่92นะ เนี่ย แล้วก็เริ่ม mark หน้าสุดเลย มาที่กราฟครับ กดนี้ครับด้านนี้ แล้วก็มาวินี้ครับ601แล้วย้อนกลับมาหน้าที่ซูมเนี่ย แล้วก็ให้เราซูม336นี่ แล้วก็มาด้านหลังครับ ซูมเข้ามาเลย 1,700 ครับ แล้วก็เริ่ม mark หลังสุดเลย มาที่กึ่งกลางด้านหลังนะ มาที่กราฟครับ กดอันนี้ครับเลื่อนอย่างนี้ มากึ่งกลางด้านหน้าครับ มาอันนี้แค่อย่างนี้ กึ่งกลางด้านหน้า2อันก็คือขึ้นขึ้นแล้วก็ลงอย่างนี้ โอเค ก็จะ ฟืบปืบฟืบมาอย่างนี้นะเห็นไหมฟืบโอเค แล้วก็ย้อนกลับครับ มาที่ ย้อนกลับอีกทีนึงมาหน้านี้ กดเปิดเส้นวาด เปลี่ยนเป็นสีขาว แล้วก็ปรับเป็น7พอครับ แล้วก็มาที่อันที่3ครับ กดเปิดเงาไป ปรับเป็น20พอครับ เหลือเยอะกว่านี้ก็ได้นะ ลองดูมันเยอะขนาดไหน แล้วก็มาที่ตำแหน่งมาที่ตัว x ครับ ปรับเป็น0นะ ตัว y เป็น3เหมือนเดิม โอเค ไม่ต้องปรับมันเปลี่ยนเป็นสีขาวด้วย ปรับเห็นไหมก็มีแสงขอบๆนี่ โอเคนั้นก็ย้อนกลับมาที่เอฟเฟกครับ กดเพิ่มเอฟเฟกเลยครับ แล้วก็ใส่สั่นครับอันเดิมเลย กดเลย แล้วก็มาที่มุมครับ ปรับเป็น90ครับ แล้วก็มาที่ความถี่ครับ ปรับเป็น1พอครับ แล้วก็มาที่ขนาดครับ ปรับเป็น20พอครับ กดจุดครับจุดครับ กดทำซ้ำมา ปรับก็มีสั่นอยู่2อันนะ ให้เรากดอันที่2ครับ มาที่มุมปรับเป็น45เหมือนเดิม แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปเลย ใส่แกว่งมาที่ย้ายแปลงครับ ใส่แกว่งครับนี่ กดเลยเพิ่มเลย แล้วก็มาที่ความถี่ครับ ปรับเป็น1เหมือนกันครับ แล้วก็มาที่มุม1ครับ ปรับเป็นลบ 1.0 เอ้ยขอแป๊บลบ 2.0แล้วก็มาที่มุม2ครับ ปรับเป็น 2.0 ครับ แค่นี้พอแล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปเลย ให้เราใส่ blur เคลื่อนไหวครับไหนนะนี่ blur เคลื่อนไหวกดเลยโอเค แล้วก็ที่เราคัดลอกเอฟเฟกต์นี้ไว้ก็คือจำได้ไหม นะเผื่อของทุกคนหายไปแล้วก็เนี่ยรูปตอนมันเด้งอย่างเงี้ยกดมาที่เอฟเฟกต์คัดลอกมาใหม่เลย แล้วก็มาวางเลยครับไอที่รูปมีมเนี่ย เลย วางเลย ปรับพอวางแล้วก็ลบท้ายออกครับอันนี้นะ แล้วก็มาลบแกมมาออกไปเลย ก็เลยแค่นี้นะครับก็จะได้อย่างนี้ ปึ้งเห็นไหม ปึ้งอย่างนี้นี่โอเคแล้วก็ฟืบปึ๊บนี่โอเคจากนั้นก็เดี๋ยวมาทำโทนสีกันเลยมาด้านหน้าเลยครับ กดบวกครับเพิ่มสี่เหลี่ยมเข้ามาแล้วก็ขยายเต็มจอเลย พอเต็มแล้วก็ยืดมาหลังสุดเลยครับปึ๊บแล้วก็มาที่เอฟเฟกต์ครับให้เรามาที่อื่นๆแล้วก็ใส่คัดลอกพื้นหลังกดเลยเพิ่มเลย แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปเลยมาที่ blur ครับใส่ blur Gaussian กดเลยเพิ่มเลย แล้วก็ไม่ต้องปรับมันครับแล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปเดี๋ยวมันดูแล้วนี่นะอันนี้ก็ได้เอฟเฟกต์ต่อไปเลยมาที่ใส่แกมมาครับนี่กดเลยครับ แล้วก็มาที่อันแรกครับปรับเป็นลบ 0.88 ลบ 0.88 เดี๋ยวกลับครับมาด้านนี้ครับ มาที่ส่วนต่างครับ กดอันที่3ครับ ปึ๊บก็อย่างนี้แล้วก็กดที่อันนี้เลยกดที่สี่เหลี่ยมเนี่ยกดตรงนี้ครับกดทำซ้ำ แล้วก็กดที่อันบนนะที่เพิ่งทำซ้ำมาเนี่ย มาที่เอฟเฟกต์ครับกดลบทั้งหมดเลย1 2 3ย้อนกลับมาหน้านี้ครับสีเนี้ยเปลี่ยนเป็นสีขาว แล้วก็ย้อนกลับครับมาหน้านี้เหมือนเดิม มาที่ความคมชัดกดอันแรก ปึ๊บมีแสงมานะโอเคกดเหมือนเดิมกดที่สี่เหลี่ยมด้านบนครับกดตัวนี้ครับกดทำซ้ำมา ปึ๊บก็มี3อันนะกดอันบนสุดเลยเนี่ยกดเลยครับมาที่เอฟเฟกต์ครับกดเพิ่มเอฟเฟกต์เลยครับแล้วก็ใส่ คัดลอกพื้นหลังอันเดิมเลย แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปเลยมาที่สีและแสง แล้วก็ใส่ค่า gain เนี่ย รูปคนสีดำเนี่ยกดเลยเพิ่มเลย ปึ๊บแล้วก็มาที่ค่า gain อันแรกเลยครับให้เราปรับ 0.55 ครับ 0.55 นะแล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไป ใส่ยืดแกนอันเดิมเลยนะยืดแกนเนี้ยกดเลยครับแล้วก็ปรับเป็น10มาอันแรกเลย อันเนี้ย 10.0.0 เนี่ย 10.00 เนี่ยกดจุดครับกดทำซ้ำอีกอันหนึ่ง ปรับก็มียืดแกนอยู่2อันนะครับนี่เห็นไหมแล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปเลย แล้วก็ใส่ blur Gaussian อันเดิมเลยครับเนี่ยกดเลยแล้วก็ปรับสุดเลยครับ 2,000 นะ สุดเลยก็ 2,000 แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับ มาที่สีและแสง แล้วก็ใส่ map spectrum เดี๋ยวเนี่ยนี่นะ กดเลยสีรุ้งเนี่ยเพิ่มแล้ว พอเพิ่มมาแล้วก็เดี๋ยวขอดูก่อน0 1 1มาที่บีบปรับเป็น1เลยครับสุดเลย แล้วก็มาที่สีสี3สีนี้นะ มาที่สีอันแรกครับกดที่สีแดงเนี่ย มาหน้านี้ที่ถาดเนี่ยแล้วก็เลื่อนอันนี้นะเนี่ยเลื่อนมาไว้สีน้ำเงินประมาณ220 220เนี่ยแล้วก็เลื่อนนี่ออกมาครับเนี่ย ไว้ประมาณประมาณตรงนี้ก็ได้เนี่ยแล้วปล่อย แล้วก็มาที่สีอันที่2ครับเนี่ยกดที่สีเลยครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเนี่ยสีน้ำเงินนี้กดไปเลยปึ๊บแค่นี้พอนะแล้วก็มาที่สีอันที่3ครับเปลี่ยนเป็นสีฟ้าเนี่ย ปึ๊บโอเคแล้วก็เลื่อนมาด้านล่างครับกดเปิดลดความสว่างเนี่ยเปิดไปเลย ปึ๊บแล้วก็ย้อนกลับครับมาที่หน้านี้ แล้วก็มาที่สว่างขึ้นกดที่อันแรก ปึ๊บแม่ก็ได้โทนสีอย่างนี้แล้วเห็นไหมนี่ นี่เห็นไหมนี่โอเคสวยไหม ก็เนี่ยที่เขาฮิตกันแหละเนี่ย ของใครมันเข้มไปใช่ไหมกดที่อันด้านบนครับมาหน้านี้ครับปรับลดลงหน่อยก็ได้เนี่ย สัก70ก็ได้60ก็ได้ครับ70แล้วกันนะโอเคแล้วก็ยังไม่หมดนะมาด้านหน้าครับ00วิกดบวกครับเพิ่มสี่เหลี่ยมเข้ามาขยายเต็มจอ พอเต็มแล้วก็เลื่อนมาข้างล่างสุดเลยครับอันบนนี้นะเพิ่มที่เพิ่มมาแหละเลื่อนมาเลยตรงเพลงนะข้างบนเพลงเลยครับแล้วก็ยืดมา นี่6 4 1ยืดมาปึ๊บแล้วก็มาที่หน้านี้ เดี๋ยวมานะแล้วก็มากดที่อันที่3เนี่ย ปรับแล้วก็มากดตรงกลางปึ๊บเนี่ยกดไปเลย แล้วก็มาที่อันแรกสีดำเนี่ยกดที่สีครับอันนี้เราเปลี่ยนสีขาวครับกดเลยปึ๊บแล้วก็มาที่สีนะข้างหลังนี้นะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินหรือสีอะไรก็ได้ครับตามใจท่านผู้ชมเลยพอได้อย่างนี้แล้วก็เลื่อนในไม้เนี่ยเลื่อนมาเลยครับเลื่อนข้างบนลงมาข้างล่างอย่างนี้นะแล้วก็เลื่อนข้างล่างเนี้ยขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหม กดตรงกลางอย่างกดไปแล้วนี่หว่า ทำได้อย่างนี้ นี่ ตึ๊บโอเคก็ได้โทนสีอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็ยังไม่จบนะกดที่สี่เหลี่ยมครับมาหน้านี้ แล้วก็มาวินี่ครับ229ก็ได้22229เนี่ยให้เรามาร์กไว้ แล้วก็ปรับเป็น30ครับ แล้วก็มาด้านหน้าครับแล้วก็ปรับเป็น0เลยโอเคก็จะฟื้บขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหม ปึ๊บนี่ก็ปึ้งนี้PUBG Mobile อะไรเนี่ยของขวัญวาเลนไทน์ โอเคไม่เอาครับ <laughs> นี่ก็ปึ้ง โอเคจากนั้นก็เสร็จแล้วนะครับให้เราบันทึกได้เลยนะจากนั้นก็อยากให้สอนแบบไหนก็ทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์เลยหรือขอกันมา TikTok ผมได้นะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับก็มีช่องหลักกับช่องสำรองนะก็ฝากติดตามด้วยนะแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย ไป